เปลี่ยนแต่ค่ายบอกว่าใกล้เต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นไง
ล่าสุดล่าสุดความคืบไม่ใช่ความคืบหน้าสิ
เดี๋ยวกันสิอ่ะเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมใกล้เป็นคุณ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ
เออนับวันรอแล้วตอนนี้
นับวันรอไหม
นับวันรอครับ อ่า แต่ก็คือยังไม่ได้ระบุวันที่แน่ชัดเพราะเรื่องพวกนี้มันก็แบบเราไม่รู้เนาะว่าน้องอยากจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราก็คือเป็นช่วงที่เราต้องแค่เฝ้าระวังอะไร
เออ
พี่เวียมีประมาณการไหม
อย่างเงี้ยก็คือจะพยายามอยู่ด้วยกันตลอด
ประมาณการไหมว่าเอ้ยต้องเตรียมตัวแล้วนะเดือนเดือนนี้เดือนหน้า
จริงๆผมอาจจะเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่จริงๆวันเนี้ยก็คือต้องรีบแวบไปแล้วก็รีบกลับแล้ว
โอ้
ใช่ จริงๆวันเนี้ยผมพาพาคุณภรรยามาด้วย
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างเงี้ย อย่างน้อยคือถ้าเราได้อยู่ใกล้กันมากที่สุดอย่างเงี้ย
โอ้
มันก็ยังจะคอยช่วยเหลือกันได้
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการ save ของพี่เวียร์ด้วยใช่ไหมครับกับกับ
เออตอน
ใช่ครับ
แบบว่าช่วงนี้
ถ้าออกมาข้างนอกก็ต้องพามาด้วยเพราะเราอยู่กันสองคน
ค่ะ อ๋อ
อะไรเงี้ย ถ้าอยู่บ้านก็คืออยู่บ้านก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้วิกกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
โอเคครับ ก็น่าจะเป็นคนท้องที่คล่องแคล่วว่องไว
แข็งแรงนะ
แข็งแรง
อืม
เออ
ด้วยความที่เอ่อผ่านช่วงวีคที่สามารถแบบว่าออกกำลังกายหมายถึงว่าเดินนะฮะ
ค่ะ
เพื่อให้เรื่องของการคลอดหรือเรื่องของการผ่าอะไรพวกเนี้ยมันง่ายขึ้น
อืม
คุณแม่เนี่ยจะต้องแบบว่า active นิดนึง
อืม
อะไรเงี้ย
อย่าง
ก็ก็ก็จะพยายามพาเขาออกมาข้างนอกบ้าง
ได้
พยายาม
เรื่องของฉันเหรอ
พากันเดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ
ได้ได้คุยกับน้องทุกวันไหมครับพี่เวีย
ครับ
เออ
คุยครับก็คุย
ต้องไงรูปท้องรูปท้องฟังเสียงอย่างนี้เหรอ
ก็เหมือนทำเหมือนที่คนทั่วๆไปก็ทำนั่นแหละครับแต่เราก็จะมีเวของเรา
ค่ะ อ่า
ว่าว่าเราสะดวกที่จะทำรูปแบบไหนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่มากที่เราก็เพิ่งจะเรียนรู้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็ศึกษาในหลาย ๆ ทาง
ค่ะ
ทั้งของประเทศไทยเอง คนที่เคยเป็นคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว
ค่ะ
หรือเพื่อน
เออ
หรือแม้แต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรา หรือแม้แต่เราก็ไปดูของต่างชาติด้วยว่าเขามีวิธีการเลี้ยงลูกในรูปแบบไหน แล้วก็ดึงอะไรที่มันเป็นจริตเรา
ค่ะ
เออ
มามาลองดูว่าเอ้ยถ้าเราชอบแบบนี้เราก็จะเลี้ยงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วน้องเขามีตอบกระตอบรับเรายังไงบ้างไหม
เออพอเราพูดคุย
โอ้ยดิ้นเยอะครับ
มีดิ้นมีดุกดิก
เขาเขาเป็นผู้หญิงที่ดิ้นเหมือนผู้ชายอะฮะก็
โอ้โห
เออ
ดิ้นเยอะดิ้นเก่งน่าจะแบบแข็งแรงแหละ
ค่ะ
อืม
อัลตราซาวด์มาก็ขายาว
อ่า
ขายาวจมูกโด่งเหมือนจะแบบเราก็
โอ้
อืม
ลุ้นนะฮะเราก็ไม่รู้หรอกว่าในอัลตราซาวด์
ค่ะ
แต่เด็กเขาเปลี่ยนไปทุกวันเนาะ
อ่าใช่
เขาออกมาช่วงแรกๆช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนี่คือหน้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
คือเรารู้หมดแหละว่าเราก็จะมีคนแบบว่าคอยมาเล่าให้ฟังคอยเหมือนเราใหม่มากอ่ะทุกคนก็จะกลัวว่าเอ๊ะกลัวว่าเราจะรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ย
เออ อ่ะเพราะอย่างดูแล้วดูในอัลตราซาวด์แล้วดูมันเหมือนเหมือนใครดูมีแววดูเป็นใครโรง
เออ มีโครงไหมฮะ
คือผมก็ไม่รู้นะแต่ทุกคนก็จะบอกว่าเหมือนพี่เวียร์เหมือนคุณ
อ่
เออ
พ่ออะไรเงี้ยครับ
า
รู้สึกไงบ้างคะลูกเหมือนเรา
ก็ดีใจดีใจเราก็อยากให้เหมือน
ลงพนัดเออ
เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ
เออ
ว่าก็เป็นลูกของเรา
ครับเตรียมเข้าคอร์สยังครับพี่เวีย
เออ
อะไรนะครับ
เตรียมเข้าคอร์สในการเลี้ยงดูน้องรับมือ
เข้าคอร์ส
จริง ๆ แล้วผมก็ศึกษา
จ้ะ
ศึกษาออนไลน์ไปเรื่อยๆอะครับ ดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เอ่ออยากจะรู้จริง ๆ หรือว่า มันจะมีเพื่อนอะครับ เข้ามาแนะนำเยอะแยะไป
เออ
หรอหรอหรอ
หมดเลย ดีครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราอาจจะมี เพื่อนบางคนอาจจะมีลูกก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพอรู้เขาก็จะดีใจที่เราแบบว่าเฮ้ยกำลังจะแบบว่ามีน้องอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็จะให้ข้อมูลมาเยอะไปหมด
เออ
ส่งลิงก์นู่นนี่นั่นมาผมก็เข้าไปดูก็ เออเฮ้ยอันนี้โอเคอะไรก็
ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ในในปลายๆแล้วเราเริ่มเรามีอะไรที่ยังกังวลอยู่ไหมคะ
จริง ๆมันก็กังวลอยู่เรื่อยๆอะครับ
กับการกับการคลอดค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่มันใหม่มากเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า เราก็จะตรวจสุขภาพ เราก็จะพยายามดูว่า
ค่ะ
อ่าการแข็งตัว การดิ้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าเราจะศึกษาแบบเยอะมาก
อืม
แต่เราก็จะไม่เครียดนะครับ แต่ว่าเราก็จะดูว่า
ค่ะ
อะไรคือ ทรายที่บอกว่าเขากำลังอะไรอยู่ อันนี้โอเคอยู่ไหม อันนี้ไม่โอเค เพราะว่าพอช่วงที่มันใกล้ที่จะคลอดเนี่ย มันก็จะแบบว่าต้องเฝ้าระวังไปทุกอย่างแต่ก็นั่นแหละก็ง่ายๆก็คืออยู่ด้วยกัน
เออ เออต้องไว้หนวดแล้วมั้งคะลูกสาวเลิก
ใช่
โอ้ไม่ต้องหรอก
ไว้แล้วมั้ง
เนี่ยไว้แล้ว
อันนี้เหมือนพี่เวียไว้เลย
ฮะ
ก็ก็ไม่หรอกอันนี้ อันนี้แค่ไม่ได้โกนเฉย
อ๋อ
แต่ก่อนนี้เราโดนกระตุกหนวดเสือใช่ก่อนหน้านี้
ๆโดนมาแล้วเรียบร้อยก็จริงๆแล้วมันล่าสุดไปถ่ายงานกับคุณกันนั่นแหละของ The iCon Group ก็ต้องการใสๆก็
ค่ะ
พอดีถ่ายถ่ายงานที่เป็นอ่าซีรีส์ของอ่าอ่าใช่ที่เป็นภาพยนตร์ของ Netflix อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
จบแล้ว ก็โกนได้
อืม
ขอถามถึงแฟชั่นเซ็ตครอบครัว
ใช่
อ่าล่าสุดแฟชั่น
คุณโอป้ามากเลยครับพี่
แฟชั่นล่าสุด
ครับ
ละมุนมากค่ะ
ก็อยากเก็บไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับลูก
ค่ะ
จริงๆ ถ้ามีสองคนอีกคนนึงก็ทำอีกแหละเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
moment ที่ มันเราเห็นเขาท้องโตเนาะ
อ่า
มันก็คง ไม่กี่ครั้งในชีวิตอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยงั้นเนี่ยเราก็อยากจะเก็บเก็บภาพนี้ไว้อย่างน้อยก็
อืม
เก็บเอาไว้ดูเองเผื่อเพื่อนๆโอ้ยผมส่งให้คุณแม่นี่ลงเร็วกว่าผมอีก
เออ
คือทุกคนก็จะแบบมีความประทับใจในชีวิตในช่วงเวลา แบบนี้ไม่กี่ครั้งหรอก เราแค่อยากจะแบบว่าเก็บ moment นี้เอาไว้ดูกันเองให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ตอนถ่ายเขินไหมคะ
ไม่เลยครับสบายๆก็แบบกันเอง
ค่ะ
ถ่ายกันเอง
ไม่ค่อยเห็นพี่
อ๋อทำเองหมดเลย
ก็มีมีน้องมาช่วยหน่อยนึงแต่ว่าก็คือทุกอย่างดูแลดูหมดเลยดูเองหมดเลย
ด้วยความที่เราไม่เคยเห็นพี่เวียร์ ที่เป็นแบบ feeling นี้ไง
ครับ
มันก็เลยแบบโอ้โหสายตาแววตามันแบบดูคลั่งมากคลั่งรักมาก
<laughs> ครับผมว่า ทุกคนเป็นหมดนะ
อืม
ครับในในในช่วงเวลาที่แบบ moment ที่ดีช่วงเวลาที่กำลังจะมีอะไรแบบใหม่
ค่ะ
ๆ เกิดขึ้นในชีวิตที่เป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย
อืม เออ
มันก็จะมีความสุข ของมันเองอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นการเหนื่อยที่ happy ครับ
แสดงว่าเตรียมตัวไม่ได้นอนต่อไปหลังจากนี้อีกนาน
ก็มีแต่คนพูดอย่างเงี้ยฮะผมก็พร้อมแหละ
เออคนขู่เยอะ
คนคุยเยอะ
พร้อม
คนขู่เยอะไหมว่าไม่ไม่ได้นอน
ครูเยอะก็บอกว่าช่วงนี้ก็มีเวลาก็นอนเยอะๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาออกมาช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยได้นอน
เออ
อืม
ซึ่งเราก็เราก็โอเคเราก็เราเตรียมตัวแล้วแหละครับ
ค่ะ
ไอ้ที่กับคำว่าเป็นพ่อคนรู้สึกไงกับคำนี้
ก็นึกถึงพ่อเราเนาะก็คิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเงี้ยเราก็คงจะรู้สึกว่าก็คงจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละว่าเราก็ไม่เคยเป็นเนาะมันคงจะเป็นสิ่งใหม่ที่เราเรียนรู้ไปด้วยกัน
อืม
กับวิกกี้เองกับลูกเองอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
ต่างคนก็ต่างสอนกันอยู่ด้วยกันช่วยกันต้องใจเย็นอะไรเงี้ยครับ
พอน้องพอน้องออกมาพี่พี่เวียจะเคลียร์งานแล้วช่วยพี่วิกกี้ดูเต็มเต็มเวลาเลยไหมคะ
อ๋อผมตอนนี้ผม ใช่ฮะก็ตอนนี้ก็คือก็ยังไม่ได้รับงานอะไรที่มันยาวๆ
ค่ะ
อ่า
ก็จะรับแบบว่าไปวันหนึ่งไปสองวันถ้ากระเตงกันมาได้ก็กระเตงกันไปแต่ช่วงแรกอะช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรกอะ
ค่ะ
ไม่รับงานเลย
ก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ชิดกันหน่อย
อ่า
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มจะไปรับงานเลยมั้ยสามสี่เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รับแล้วจะเอาอะไรแดกอะครับ
เอาไม่รู้กันเออ
ใจเย็นก่อนใจเย็น
หมายถึงว่า
นี่ไง
ก็รับงานแบบ
เออ
รับเล็กๆ
รับ
เล็กๆน้อยๆ
น้อย
เออ
สั้น
ๆเออ
อีเวนต์
ๆเออ
อ๋อ
โฆษณา
อ่า
เอาไปออกรายการสัมภาษณ์ สามสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะ
ไม่ใช่แบบโอ้โหถ่ายเป็นแบบสามเดือนแล้วแบบเราไม่รู้ว่าเราจะแบบวางแผนตัวเองยังไงอย่างเงี้ยแล้วใครจะดูแลลูก
อ่า อ่า เอออะไรเมื่อกี้ที่บอกว่าบอกว่าใช่ไหมคนต่อไปก็จะทำอีกคือถ่ายอีกอะไรเงี้ยแสดงว่าวางแผนว่ามีหลายมีหลายคนเพราะ
เออ ก็จะมีคนหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วต้องรอทุกคนแบบว่าอย่าเพิ่งคิดคิดคิดไว้ก่อนนะได้แต่
ค่ะ
เออ
รอดูคนแรกก่อนว่ามันเป็นยังไงเราเหนื่อยไหมเราสนุกไหมถ้าเขาเลี้ยงง่ายเรารู้สึกว่าเรามีความสุขในการเลี้ยงลูกเห็นเขาแล้วเรามีความสุขก็อาจจะมีคนที่สองต่อต่อไปค่อยๆคิดทีละ
เออ เออ
step แต่จริงๆถ้าถามว่าตอนนี้อยากมีเยอะๆก็อยากมี
โอ้
ว่า
ก็มีได้ก็มี
กี่กี่คนที่วางไว้
กี่คนดีฮะ
ไม่รู้เลยครับก็ไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ครับพี่เขา
ตอนนี้ก็มี
เดี๋ยว
เขาถามถึงชื่อน้องหน่อยครับมีไว้ในใจแล้วยัง
เออวางแผนหรือยัง
จริงๆมีครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเรื่องของฤกษ์
ค่ะ
ในการผ่าเวลาต่างๆ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อมันจะมาตามนั้น
อ๋อ
ซึ่งก็ได้คุยกับทางพระอาจารย์ที่เราทางคุณวิกกี้เขาจะเป็นคนแบบว่าเขาจะมีที่เคารพนับถือกัน
คุยแล้ว เออ
ค่ะ
อยู่ก็น่าจะเป็นได้ตอนนั้นครับ
อืมแต่ก็ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ไหมครับไหมครับที่แบบที่เราวางวางไว้เลือกเลือก
ก็
ใช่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 ก็ดีครับจริงๆก็ให้ลูกเขาเลือกด้วยบางทีเขาอาจจะเลือกมาเกิด
ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เลือกวัน
มันอาจจะไม่ตรงกับที่เราเราวางเอาไว้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องครึ่งๆระหว่าง
วางไว้
ค่ะ
พ่อแม่แล้วก็ลูก
ก็เราดูอีกทีนึง
ใช่ครับ
แสดงวันนี้พี่เวียวางกับพี่วิกกี้ไว้ว่าน่าจะคลอดธรรมชาติก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ฮะผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้อยากผ่าดีกว่า
อ่าเลย
อ๋อ
ครับผมมันเจ็บครับผมว่ามันเจ็บ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะมีภาพเซ็ตครอบครัวออกปล่อยออกมาอีกไหมฮะ
เอ่อยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ก็โอ้พอคลอดเสร็จก็น่าอาจจะยังไม่ไม่แน่ใจ
ครับรอดูเนาะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีครับผม
ขอบคุณครับ
พี่เวีย
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะถ่ายรูปแป๊บนึง
แป๊บนึงพี่เวีย